สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ใครที่ขับรถอยู่ หรือกำลังนอนฟังอยู่คนเดียว ลองหรี่ไฟลงหน่อยนะครับ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องผีตุ้มแช่ แต่มันเป็นความสยองที่เกิดขึ้นจริง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อนครับ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นคดีดังระดับประเทศ ดังมากๆ จนทุกวันนี้คนก็ยังพูดถึง แต่สิ่งที่ผมจะเล่ามันคือมุมของคนในครับ มุมของคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ ซึ่งตอนนั้นผมยังเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไปเช่าหอพักอยู่แถวฝั่งธน ย้อนกลับไปปีพศ 2541 ปีนั้นผมเรียนอยู่ปี 3 ครับ ผมไปเช่าคอนโดแห่งหนึ่ง เป็นคอนโดเก่าแก่ย่านตลาดพลู ไม่ขอเอ่ยชื่อละกัน แต่มันจะเป็นตึกสูงๆหน่อย บรรยากาศจะทึมๆ ทางเดินแคบๆ ไฟติดๆดับๆ ตามสไตล์หอพักราคาประหยัดนั่นแหละครับ ห้องผมอยู่ชั้น 6 ส่วนห้องข้างๆผมเนี่ยเป็นห้องของพี่หมอคนหนึ่ง นามสมมุติว่าพี่เอสนะครับ แกเป็นนักเรียนแพทย์ บุคลิกแกจะเงียบๆ ใส่แว่น ดูฉลาดฉลาด เรียบร้อยมาก คือเจอหน้ากันแกก็จะยิ้มแห้งๆให้ ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่แกมีแฟนคนหนึ่งครับ แฟนแกสวยมาก เป็นนักศึกษาแพทย์เหมือนกัน น้องเขาจะดูสดใส ร่าเริง เวลาเขามาหากันที่ห้องเนี่ย ผมจะได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักทะลุกำแพงมาตลอด จนกระทั่งช่วงปลายเดือนมกราคม คือปกติคอนโดผมเนี่ย ผนังมันบางครับ ใครทำอะไรก็ได้ยินหมด แต่มันมีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นผมนั่งทำงานดึกมาก ประมาณตี 2กว่าๆบรรยากาศมันเงียบสงัดเลย ได้ยินแม้กระทั่งเสียงจิ้งจอกร้อง แล้วจู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องพี่หมอ ปั้ง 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 เสียงมันเหมือนคนกำลังทุบอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็กำลังสับหมู คุณนึกภาพออกไหมครับ เวลาเราสับหมูบนเขียงไม้อะเสียงมันจะหนักๆ แน่น ๆ แบบนั้นเลย คือผมก็งงว่า เฮ้ยตี 2เนี่ยนะ จะมาทำกับข้าวอะไรตอนนี้ แล้วเสียงเนี่ยมันไม่ได้ดังแบบเดียวนะครับ มันดังเป็นจังหวะ สม่ำเสมอ แล้วก็นาน นานจนผมเริ่มรำคาญ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าแกคงติสแตก ลุกมาทำอาหารกินตอนดึก แต่ที่แปลกคือ หลังจากเสียงสับหมูเงียบไป ผมได้ยินเสียงน้ำครับ เสียงกดชักโครกครืดซาแล้วก็เว้นไปสักพัก แล้วก็กดอีกครืดซา คือกดถี่มากครับ กดเหมือนคนท้องเสียหนักๆ กดอยู่เป็นชั่วโมง ผมก็นอนฟังไปแบบงงๆ จนเผลอหลับไป เช้าวันต่อมา ผมตื่นมาจะไปเรียน เปิดประตูออกมา เจอพี่หมอแกกำลังล็อกห้องพอดี แกแต่งตัวเนียบมาก ใส่เสื้อเชิ้ต ผูกเนคไท หวีผมเรียบแปล้ แกหันมาเห็นผม แกยิ้มให้ครับ แต่รอยยิ้มวันนั้นน่ะ ผมจำติดตาเลย มันเป็นยิ้มที่ตาแกไม่ยิ้มด้วยอะครับ มันนิ่ง เย็นเยือกแปลกๆ แกทักผมแค่ว่า ไปเรียนเหรอครับ แล้วก็เดินลงบันไดไปอย่างใจเย็น ความพีคมันเริ่มหลังจากนั้นครับ ผ่านไป2-3วัน ผมเริ่มสังเกตว่าแฟนแกหายไป ปกติจะเห็นน้องผู้หญิงมาหาตลอด แต่ช่วงนี้เงียบกริบ แล้วที่สำคัญคือกลิ่นครับ ช่วงนั้นท่อระบายน้ำที่คอนโดมีปัญหา กลิ่นมันตีขึ้นมาแรงมาก เป็นกลิ่นเหม็นเน่าแบบบอกไม่ถูกครับ ไม่ใช่กลิ่นขยะ ไม่ใช่กลิ่นหนูตาย แต่มันเป็นกลิ่นคาวๆคาวคลุ้งไปทั้งชั้น ลามไปถึงชั้นล่างๆ จนแม่บ้านต้องมาบ่นว่า ใครทิ้งอะไรลงท่อ ท่อตันไปหมดแล้ว แล้ววันนั้นวันที่ความจริงเปิดเผย ตำรวจมากันเต็มคอนโดเลยครับ รถหวอวิ่งกันให้วุ่น ผมกลับมาจากมหาลัยงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น พอขึ้นไปที่ชั้น 6 ตำรวจเอาแถบเหลืองมากั้นหน้าห้องพี่หมอเต็มไปหมด ไทยมุงยืนกันเพียบ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ สิ่งที่ตำรวจเจอในห้องนั้น มันคือต้นตอกังเสียมสับหมูที่ผมได้ยินคืนนั้น พี่หมอแกฆ่าแฟนตัวเองครับ ยิงที่หัวจนเสียชีวิต แล้วลากศพไปในห้องน้ำแล้วจัดการชำแหละครับ แกใช้วิชาแพทย์ที่เรียนมาเลาะเนื้อออกจากกระดูก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะได้ทิ้งลงชักโครกได้ เสียงกดชักโครกที่ผมได้ยินคืนนั้น คือเสียงที่แกกดชิ้นส่วนของคนรัก ลงไปในท่อทีละชิ้น ทีละชิ้น คุณคิดดูดิ ผมนอนฟังเสียงคนหั่นศพอยู่ข้างห้อง แล้วท่อที่มันตันที่แม่บ้านบอกว่าเหม็นเน่า มันคือเศษเนื้อที่ระบายไม่ทัน แล้วไปกระจุกอยู่ในบ่อเกรอะหลังจากวันนั้นนะ ผมย้ายออกทันที อยู่ไม่ได้แล้วครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น คืนก่อนที่ผมจะย้ายออก ผมเก็บของอยู่คนเดียวในห้อง ตอนนั้นประมาณ5 ทุ่ม ผมได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก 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 ผมเดินไปส่องตาแมว ทางเดินมันมืดๆ ไฟกระพริบกระพริบ ผมเห็น ผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้ประตูผม ผมยาวๆ ใส่ชุดนักศึกษา รูปร่างคุ้นมาก เธอยืนนิ่ง แล้วค่อยๆหันหน้ามา หน้าเธอ เละครับ เหมือนคนไม่มีหน้า แล้วเธอก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า พี่หมอ อยู่ไหมคะ ผมช็อก ขาแข็ง ขยับไม่ได้ แล้วภาพก็ตัดไปเลย มารู้ตัวอีกทีตอนเช้า เพื่อนมาปลุก บอกผมนอนสลบอยู่หน้าประตู มารู้ที่หลังว่าชิ้นส่วนบางชิ้น พี่หมอแกเอาไปทิ้งแม่น้ำบางปะกง แต่กะโหลกศีรษะแกทิ้งที่ไหนสักที่ที่หาไม่เจอในตอนแรก วิญญาณน้องเขาคงยังวนเวียน มาตามหาคนรัก มาตามหาร่างกายตัวเองที่หายไป นี่คือเรื่องจริงครับ เรื่องจริงของคดีนักศึกษาแพทย์ที่สยองที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงสับหมูตอนดึกๆ ผมยังขนลุกไม่หายเลยครับ